ทุกคนอันนี้น้องดาก็อยู่หน้าสสวเนาะไม่ใช่เบิ่งด้านหลังเด้อทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทหารไทย เพราะว่าน้องดาเลิกงานแต่5 โมงแลงเนาะ สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบน้อง ทางช่องเอ้ยน้องดาทางช่องดาด้า channel มื้อนี้มายืนฝากคนเนาะบ่แม่นเด้อ ทุกคนมื้อนี้น้องดาสิพามาเบิ่งบรรยากาศ น้ำท่วม บ่แม่นน้ำท่วมฝนตกลิ้นเนาะ อยู่ซอยบนน้องดาอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวน้องดาสิให้เบิ่งเด้ออันด้านข้างหลังน้องดาเนาะก็แม่น เป็นซอยพหลโยธิน 18/2 เนาะหรือว่าแบบ เป็น ซอยวิภาวดีซอยเก่าก็แม่นเนาะเดี๋ยวน้องดาสิพาทุกFC ทุกท่านไปเลาะไปชมเบิ่งเนาะบรรยากาศน้ำท่วมทุกคน ไปกันเลยจ้าน้องดาตื่นเต้น ทุกคนอันนี้น้องดาก็อยู่หน้าสสวเนาะไม่ใช่เบิ่งด้านหลังเด้อทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวน้องดาสิพาออกไปวิภาวดีซอยเก่าเด้อทุกคนเดี๋ยวน้องดาสิพาไปเนาะ เดี๋ยวน้องดาสิพาไป ปากซอยวิภาวดีซอยเก่าไปฮอด พหลโยธิน 18/2 เนาะเดี๋ยวน้องดาสิพาเลาะเบิ่งเด้อว่าน้ำท่วมหลายส่ำใดทุกคนไปกันเลยจ้ะ มาเบิ่งฝั่ง วิภาวดีซอย 9ทุกคน มีบรรยากาศงามๆ เดี๋ยวน้อง ดาอยากเซลฟี่ เดี๋ยวน้องดาพาชมบรรยากาศเด้อทุกคน อันนี้คือ วิภาวดีซอย 9เนาะ ฝนก็เริ่มหยุดแน่แล้วเนาะแต่น้องดาก็ยังถือร่มอยู่เด้อทุกคนเพราะว่า จะได้เห็นบรรยากาศเนาะ อันนี้คือทางไปลาดพร้าว ห้าแยกลาดพร้าวเนาะ ประมาณนี้เนาะ เบิ่งนะทุกคนน้ำท่วมแห้งนี่น้องดาวสิให้เบิ่งนะ คือแบบว่า พายเรือเล่นได้เลยทุกคนถ้าอยู่บ้านน้องดานี่นะ นะทุกคน ฟังนี่นะ นี่คือถนนวิภาวดีซอย 9นะทุกคน นี่เนาะ เกือบครึ่งคันรถแล้วนะทุกคน นะ มันก็จะเป็นป้ายรถเมล์เนาะสีเหลืองเด้อน้องดาวสิพา ทุกคนย่างเขาซอยบอนน้องดาอยู่เด้อ คนเบิ่งนะ อันนี้คือแบบน้ำมาฮอดนี้เลยนะเลยฟุตบาทแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนาะ เบิ่งนะ อยู่ทางบ้าน FC อยู่ไสน้ำท่วมอยู่บ่เนาะทางน้องดานี่ท่วมแล้วเด้อทุกคน เบิ่งเด้อทุกคนน้องดาสิพาเบิ่ง น้ำท่วมหลายแฮง บรรยากาศ อันนี้คือหลังเลิกงานเนาะน้องดากะ มาถ่ายคลิป ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ น้ำท่วมกรุงเทพทุกคน เบิ่งเด้อ FC อยู่ไกลๆแถวนี้มีบ่เนาะ น้องดาก็อายเขาเนาะเขาก็สิแนมเบิ่งน้องดาหลายอยู่แต่ว่า บ่เป็นหยังเนาะเพื่อ FC น้องดาเฮ็ดได้ อันนี้ก็คือวิภาวดีซอยเก่าเด้อทุกคน นี่คือหน้าปากซอยวิภาวดีซอยเก่าเนาะ เดี๋ยวน้องดากะสิพาเข้าไปในซอยบ่อนน้องดาพักเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดนะ น้ำท่วมซอยบ่อนน้องดาพักเด้อทุกคน อันนี้น้องดากะ ลุยน้ำเนาะ นี่คือซอยน้องดาพักเนาะจากวิภาวดีซอยเก่า เดี๋ยวสิพายางไปหอด ไปทะลุซอย พหลโยธิน 18/2 เนาะ บรรยากาศ ประมาณนี้เด้อทุกคนอันนี้น้องดาเดิน ทางฟุตบาทเนาะ เพราะว่าสิได้ให้ FC เห็นแบบ ว่าน้ำท่วมนะ น้องดาก็สิย่าง ค่อยย่างเนาะ ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่เด้อทุกคน อันนี้คือ ไปเปลี่ยนชุดมานะทุกคนหลังเลิกงานคือตื่นเต้นเนาะ น้องดาก็บ่ค่อยเห็นน้ำท่วมหลายปานนี้นะทุกคน น้องดา คือแบบอ้ายเลย กับเพียงหัวเข่านะทุกคน นะ นี่เนาะ อันนี้ก็ฝนหยุดแล้วมั้งนี่ บอนนี้หลายด้วยทุกคนอันนี้ก็เป็น ตึกใหม่ของสิงห์เนาะกำลังสิเปิดงามแฮง ตึกใหญ่ เราเป็นบ่ทันเปิดเนาะ เท่ากับสิพาส้ม หน้าตึกสั้นบอนน้องดาเห็นงานเด้อทุกคน น้ำท่วมหลายอันนี้ก็จะเป็น ตึกสั้นเนาะ สูงของสิงห์คอมเพล็กซ์เนาะ น้องดาอยู่ตึกสั้นเด้อทุกคน น้องดาสิพาเลาะ เบิ่ง บรรยากาศหลัง ฝนตกทุกคนสิบอกว่าบอนน้องดาเฮ็ดงานนะมี KFC นำเด้อ ใครอยู่ไกลกะ <laughs> มากินได้เด้อทุกคน อันนี้คือแบบ ทั้งรถติดทั้งคนติดเนาะ อันนี้เป็นออฟฟิศส่วนหลายจะเป็นออฟฟิศนะทุกคน นะสิพาชมบรรยากาศ น้ำท่วม นี่นะ เป็นซอยบ้านน้องดาอยู่นะทุกคน น้องดาสิพาเลาะ นี่เนาะ นี่เด้อทุกคน คือแบบ หลังบรรยากาศ หลังฝนตกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ບ່ອນຊອຍນ້ອງດາຢູ່ເອງເນາະ ບ່ອນນ້ອງດາພັກ. ດຽວນ້ອງດາຊິພາອ້ອມໜ້າທະຫານໄທໄປເນາະ ໄປໜ້າປາກຊອຍເນາະທຸกคน ໄປຝັ່ງພະຫົນໂຍທິນ 18/2 ເພາະເມື່ອກີ້ນ້ອງດາພາໄປວິພາວະດີຊອຍ 9 ເນາະ ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນ້ອງດາມາຮອດໜ້າຊອຍພະຫົນໂຍທິນ 18/2 ເນາະ. ທາງຫຼັງກໍຊິເປັນທາງໄປຫ້າແຍກລາດພ້າວນະທຸກຄົນ. ເບິ່ງແລ້ວນ້ອງດາຊິພາເບິ່ງ ຊິພາຊົມບັນຍາກາດເນາະ ວ່ານ້ຳຖ້ວມແຮງສ່ຳໃດທຸກຄົນ. ເບິ່ງທາງຫຼັງນ້ອງດານະ ເບິ່ງລົດແດ່ ສ່ຳເປັນເຮືອແລ້ວລະເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນ້ອງດາຊິພາໄປເບິ່ງກັນ. ອັນນີ້ນະທຸກຄົນ ນ້ອງດາກະຊິຖ່າຍຕັ້ງແຕ່ສະພານເນາະ ສະພານຂ້າມໄປສວນເນາະ. ສະພານນີ້ຊິຢູ່ຕິດກັບ TMB ເນາະ ໜ້າແບັງເນາະ ໜ້າທະຫານໄທ ທາງໄປຫ້າແຍກລາດພ້າວກະແມ່ນເນາະ ລົດຕິດແຮງເດີທຸກຄົນຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າທັງນ້ຳຖ້ວມທັງຝົນຕົກເນາະ. ອັນນີ້ກະຢຸດແດ່ລະ. ນ້ອງດາຊິພາເບິ່ງບັນຍາກາດ ຈາກນີ້ເຂົ້າໄປໃນຊອຍເນາະ. <laughs> ມາເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ນ້ອງດາຊິພາຍ່າງ ອາກາດດີຄັກ ຫຼັງຝົນຢຸດເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຈະເປັນໜ້າແບັງ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍກໍ່ສ້າງແດ່ເນາະ. ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ. ຖະໜົນຝັ່ງນັ້ນຂາໄປແມ່ນ ຂາໄປລາດພ້າວແມ່ນລົດຕິດແຮງເດີທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຝັ່ງນີ້ກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ ຕິດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ທຸກຄົນ ວິວສວຍ แอบเอาวิวมาให้ชม แต่ตอนนี้บอกว่าน้ำท่วมกรุงเทพแล้วเด้อทุกคน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะที่แบบน้ำท่วมแฮงปานนี้เนาะทุกคน น้องดาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยล่ะ เบิ่งเด้อทุกคน คือท่วมแฮงนะ ท่วมเหิงพร้อมเนาะ เพราะว่าน้องดาเลิกงานแต่ 5 โมงแลงเนาะ หลังเลิกงานมาน้องดาก็เลยออกมาอัดคลิปให้ FC เบิ่งเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศหน้าซอยพหลโยธิน 18/2 เนาะ ทุกคน ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอยบ่อนที่พักน้องดาเนาะ หรือว่าทางเข้าที่พักน้องดาเนาะ มันท่วมแฮงทุกคน ท่วมหลายแฮงนะ ก็จะเป็นตึกแถวเนาะ น้องดาก็เช่าห้องเพิ่นอยู่เนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน มื้อนี้น้องดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ เพราะว่าน้องดาพาทุกคนเลาะเบิ่งแล้วเนาะ ว่าจากหน้าพหลโยธิน เอ้ย บ่แม่น หน้าวิภาวดีซอย 9 มาทะลุพหลโยธิน 18/2 เนาะ คือด้านหลังของน้องดาเนาะ คือแบบทั่วแล้วเนาะ น้องดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ก่อนสิจากก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน แล้วก็แบบน้องดาฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องดาแหน่เด้อ แล้วก็คนแนมไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องดาแหน่เด้อ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดาแหน่เนาะทุกคนเนาะ เพื่อน้องดาสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน มื้อนี้น้องดาก็ขออำลาพาจากทุกท่านเนาะ แล้วก็กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน